ขอนอบน้อมแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอน้อมถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งขอความสุขความเจริญ ในศีลในธรรมจงบังเกิดมีกับคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชน ผู้ที่มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพเพื่ออุทิศถวายให้กับ หลวงตาพระมหาชนินทร์ ชวนปญฺโญ ณ สถานที่แห่งนี้ จากนี้ไปอาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ก็จะได้ทำหน้าที่ชี้แจงแสดงธรรม ตามสมควรแก่เวลา ญาติโยมที่ประนมมืออยู่ก็วางมือทั้งสองประคองไว้ที่หน้าตัก คงใช้เวลา ไม่มาก โดยธรรมเนียมปฏิบัติเมื่อหลายวันที่ผ่านมา เราท่านทั้งหลายก็ทราบดีว่า มีการ แสดงธรรมก่อนที่พระสงฆ์จะได้สวด พระอภิธรรม ซึ่งงานลักษณะเช่นนี้ ในสถานที่แห่งนี้ไม่เคยมีมาก่อน ก็ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วน อาตมาภาพนี่ก็ ไปมาหาสู่ จากเกษตรวิสัยมาวัดกุตมพิชัย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลังจากนั้นก็ได้นำสามเณรมาฝากกับหลวงตาท่านอยู่ สองรุ่น แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรมากมายเพราะว่าเด็กกำลังเจริญเติบโต สอบได้ประโยคหนึ่งสองแล้วก็อยากสึกไป โดยเฉพาะความสัมพันธ์นี่อาตมาก็ไม่ใช่ลูกศิษย์สายตรงท่าน เข้าใจว่าลูกศิษย์สายตรงนี่ก็คือผู้ที่มาพำนักอยู่อาศัยมีการเล่าเรียน นักธรรมชั้นตรีโทเอก แล้วก็เรียนแผนกบาลีไปด้วย แต่ด้วยความที่ มีความศรัทธาเลื่อมใส ในปฏิปทาแนวทาง แล้วก็การเอาใจใส่ธุระ ในการศึกษาของหลวงตาท่าน เห็นแล้วเกิดความรู้สึกปลื้มอยู่ในใจว่า ยังมีพระสงฆ์นี่ เอาใจใส่ธุระในการศึกษาด้วยความสุจริตใจ เพราะว่าการศึกษา ในทางพระพุทธศาสนานี่แบ่งออกเป็นสองอย่างใหญ่ๆก็คือคันธธุระและวิปัสสนาธุระ คันธธุระก็คือศึกษาเล่าเรียนในทางทฤษฎี เมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ยก็เรียนนักธรรมชั้นตรีโทเอกเรียกว่าแผนกธรรม อีกส่วนหนึ่งก็สามารถเรียนควบคู่ไปด้วยก็คือ แผนกบาลีตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคเก้า อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนอุดมศึกษาก็เรียนในสายมหาวิทยาลัยสงฆ์ ปริญญาตรีถึงปริญญาเอกอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นส่วนที่ศึกษาในส่วนของคันถธุระคือทฤษฎี ส่วนการศึกษาอีกแผนกหนึ่งเรียกว่าวิปัสสนาธุระก็ฝึกวิปัสสนากรรมฐานลงมือปฏิบัติ ในส่วนที่ศึกษาเล่าเรียนมาแต่ทั้งสองฝ่าย ก็อิงอาศัยซึ่งกันและกัน ฉะนั้นการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทุกคนมีความเข้าใจว่ารากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา เพราะฉะนั้นทุกคนนี่ไม่สามารถที่จะทิ้งการศึกษาได้แม้แต่ขณะนี้เวลานี้ เราทุกคนก็ศึกษาความเป็นไปของชีวิต ก็คือมีร่างอันไร้วิญญาณของหลวงตานี่ ทอดร่างอยู่ในโลงศพ สองสามวันที่ผ่านมาแล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะนำขึ้นสู่เชิงตะกอน เราศึกษาได้กับตัวท่านในทุกอย่าง โดยเฉพาะ การที่ญาติโยมไปมาหาสู่ มีความสัมพันธ์อันดี กับหลวงปู่นี่ถือว่าเป็นความผูกพันที่มีอยู่อย่างยาวนาน โดยเฉพาะบุคคลผู้ที่อยู่ใกล้ชิดปรนนิบัติรับใช้อุปถาก หรือแม้แต่ญาติโยมผู้หญิงผู้ชายที่มาถวาย ภัตตาหารเช้า ถวายภัตตาหารเพล คนที่มาทำบุญเป็นครั้งเป็นคราว แล้วก็หลวงตานี่ก็ผูกใต้สายสิญจน์ให้เพื่อเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวในทางจิตใจอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นความสัมพันธ์ ระหว่างพระกับฆราวาส เป็นสิ่งที่เราเข้าใจโดยเฉพาะสังคมชนบท เวลามีความทุกข์เวลามีปัญหา ก็มักที่จะเดินทางไป ทำบุญตักบาตรไปสนทนากับพระคุณเจ้าที่วัด โดยเฉพาะองค์หลวงปู่นี่หรือว่าหลวงตามหาชนิน ใครที่ได้เข้าใกล้ ก็จะมีความรู้สึกอยู่ในใจว่าท่าน เป็นพระมหาเถระที่เข้าใกล้แล้วนี่มีความอบอุ่น ท่านไม่ได้ถือตัว ให้ความสนิทสนม กับทุกคนเท่าเทียมกันไม่ได้เรียกว่าท่านจะเป็นใคร การปฏิสันถานต้อนรับโดยธรรมคือการพูดจา ปฏิสันถานโดยทางอื่นก็มีน้ำชาโดยเฉพาะน้ำชาหลวง ตานี่ ยังไม่ทันจะนั่งดีท่านถือแก้วน้ำชามาก่อน อาตมามีโอกาสเดินทางมาฉันภัตตาหารกับหลวงตาเนี่ยเป็นประจำปีหนึ่งก็สองสามครั้ง แล้วก็ครั้งล่าสุดก็เมื่อต้นเดือนนี้เองฉันภัตตาหารด้วยกันก็ ดูลักษณะท่าทางก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย แต่เมื่อ เย็นวันที่ หลวงปู่ได้มรณะ ก็ได้รับโทรศัพท์ ว่าท่านสิ้นใจแล้ว โดยอาการสงบไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไร พอได้ยินเช่นนั้นเนี่ย จิตใจที่เคยดีๆอยู่ เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกเวิ้งว้างเหลือเกิน ทำไมมันรู้สึกว่าหดหู่หรือว่ามีความรู้สึกว่าสูญเสีย บางสิ่งบางอย่างไป ก่อนหน้านั้นสักครึ่งปีนี่อาตมามีความตั้งใจว่า จะนั่งคุยกับหลวงตา แล้วก็อัดวิดีโอไปด้วย
ทางออก
จะขอความรู้ในเรื่องต่างๆ อัตชีวประวัติการทำงานของท่าน
ที่ที่นสร
แต่ว่ามันเกิด อุบัติเหตุอย่างหนึ่งก็คือไมค์ไม่ดัง ก็เลยไม่ได้อัด สองครั้งสองครา เพราะคิดว่าสักวันหนึ่งท่านก็คงจะไม่อยู่ อาจจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นหลัง ได้เห็นการคุยการพูดจาของท่าน
เนี่ย
ในลักษณะเป็นอิริยาบถสบายๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในใจทุกคนเสมอ เหมือนกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตัวนั้น
ร่างกายของพระองค์ไม่อยู่แล้ว แต่สิ่งที่อยู่แทนพระองค์ ก็คือพระธรรมแล้วก็พระวินัย
สามสิบ
เหมือนกับเวลาที่เราจะประกอบพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็มีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เทียนเล่มที่หนึ่งก็คือบูชาพระธรรม เล่มที่สองก็บูชาพระวินัย ธูปสามดอกก็บูชาคุณของพระพุทธเจ้า ส่วนดอกไม้ก็บูชาพระสงฆ์
ลงตัวหนึ่ง
สิ่งเหล่านั้น เป็นการบูชาด้วยอามิส หรือว่าอามิสบูชา บูชาด้วยสิ่งของ ในระยะเวลา สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็จะมีอีกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นี่ เราก็มาร่วมกัน ถวายอามิสบูชากับหลวงตา สิ่งต่างๆที่เรามองเห็นด้วยตาเนี่ย เรียกว่าอามิสบูชา เทิดทูนบูชาในสิ่งที่หลวงตาได้สร้างเอาไว้ แต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็จะกลับคืนสู่สภาพปกติ มีสุภาษิตไทยที่ท่านกล่าวบอกว่า แกงจืดถึงจะรู้คุณเกลือ หนูกัดเสื้อถึงจะรู้คุณแมว หมายความว่า เกลือที่อยู่ในครัวนะถ้าวางอยู่เฉยๆก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แต่เมื่อใดที่เราเราปรุงอาหารเรารู้สึกว่า รสชาติของอาหารนั่นนะมันจืดมันจาง เราก็จะหาน้ำปลาหาเกลือมาเติม เพื่อเพิ่มอรรถรสของอาหารให้มันมีความอร่อยขึ้น หนูกัดเสื้อถึงจะรู้คุณแมว แมวที่เราเลี้ยงไว้ ก็ช่วยในการกำจัดหนูละแต่ว่า เมื่อใดที่ไม่มีหนูเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย แต่เมื่อใดที่หนูเนี่ยกัดทำลายข้าวของ เราจะรู้ได้เลยว่าแมวเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร คนที่เป็นลูกเป็นหลานเองก็ดี เวลาที่พ่อแม่อยู่กับเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรมาก แต่เมื่อใดที่ท่านจากไปแล้วเนี่ย ความดีของบุคคลเหล่านั้น จะผุดขึ้นมาในใจทีละนิดทีละนิด ท่านเคยบ่น ท่านเคยปลุกตั้งแต่เช้า ท่านเคยหุงหาอาหาร หาข้าวหาปลาให้กิน ช่วยแนะนำพร่ำสอน หลายสิ่งหลายอย่าง เราเคยชินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก บางครั้งอาจจะรู้สึกรำคาญด้วยซ้ำไป แต่เมื่อวันหนึ่งท่านไม่อยู่แล้ว เสียงที่เราเคยได้ยินว่าท่านบ่น เราจะคิดถึง ความดีของท่านจะค่อยปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าการที่เราอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นานจนเกิดความเคยชิน จะไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์ อุปมาเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ อยู่มาวันหนึ่งต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยสิ้นอายุไขลงจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ ก็คือมันผุจนโค่นล้มลงหรือว่าโดนลมแรงไปก็ตามที แต่ก่อนเราเคยอยู่ โดยอาศัยร่มเงาของต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยปกป้องผองภัยทั้งหลาย แต่ถ้าหากว่าต้นไม้ต้นนั้นไม่อยู่แล้วเนี่ยความอบอุ่นความรู้สึกว่าปลอดภัยมันก็ไม่มีแล้ว เช่นเดียวกันกับที่หลวงตาท่านไม่อยู่ การที่เราเคยไปมาหาสู่การที่ท่านเป็นหลักชัยของบ้านของเมืองของพุทธศาสนิกชนของพระสงฆ์ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายไม่มี แต่ว่าเปรียบเสมือนกับพระธรรมกับพระวินัยซึ่งเป็นคำสอนเป็นพระวินัยเป็นคำสั่งที่เป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อหลวงตาไม่อยู่แล้วเราก็เอาคำสอนของท่านนั่นแหละ เสียงที่เราเคยได้ยินเสียงที่เราเคยได้ฟัง เอามาเป็นคำสอนใจว่าเออหลวงตาเนี่ยท่านยังไม่ไปไหน ท่านยังอยู่กับเราเสมอ ฉะนั้นสิ่งละอันพันละน้อยที่เราเคยไปมาหาสู่เคยมีความเคารพเคยมีความเลื่อมใสเนี่ย การที่เราจะทำให้หลวงตาท่านมีความชื่นอกชื่นใจ คือนำคำสั่งและคำสอนของท่าน ไปปฏิบัติไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะอะไรเพราะว่าการศึกษาในทางพระพุทธศาสนาอาตมาได้เกริ่นกล่าวเบื้องต้นว่าคือคันถธุระ การศึกษาเราเรียนในทางทฤษฎีสองวิปัสสนาธุระก็คือลงมือปฏิบัติลงไป เราก็ปฏิบัติตามคำสอนและก็คำสั่งของหลวงตา โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหานี่เยอะแยะมากมายผู้ที่เป็นมหาปริญญาทั้งที่ดำรงเพศอยู่ในเพศของบรรพชิต แล้วก็บุคคลที่ลาสิกขาไปแล้วก็ไม่อยู่เยอะพอสมควร คาดว่าค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด หรือวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่จะสลายร่างหลวงปู่นี่ลูกศิษย์ลูกหาคงจะมาทั่วทุกสารทิศ เป็นวาระสุดท้ายที่จะได้ถวาย บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ท่านได้รับทราบรับรู้แต่เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปไหนละ ปกติบางครั้งเวลาฆราวาสหรือว่าญาติโยมเสียชีวิตไปเราก็ทำบุญให้ทำบุญอุทิศให้เพราะว่าไม่รู้ว่า ตายไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหน แต่ในกรณีของพระสงฆ์เวลาที่ท่านมรณภาพ บางคนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจ ว่าเอ๊ะพระสงฆ์เนี่ยท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องทำบุญอุทิศถวาย โยมตอบในใจก็ได้บางคนอาจจะตอบว่า ไม่ทำก็ได้เพราะว่าท่านนี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มากกว่าฆราวาสเยอะแยะมากมาย อบายภูมินี่คงจะไม่ได้ไปเป็นแน่แท้ แต่ได้ ประเพณีนิยม ถ้าเราไม่ทำบุญอุทิศถวายเหมือนกับเราไม่ใส่ใจ เราไม่ได้แสดงออก ในเชิงสัญลักษณ์ว่าเรามีความรักมีความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในสายของพระเองเนี่ย ท่านเปรียบเสมือนกับพ่อคนหนึ่ง เป็นผู้พร่ำเป็นผู้สอนเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา เพราะว่าพระแต่ละรูปนี่อยู่กับท่านมานานอยู่พอสมควร แม้แต่อาตมานี่ก็ไม่ได้ รับการศึกษาของกับท่านโดยตรงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าคุ้นเคย มีความเคารพนับถือแล้วก็เทิดทูนเหมือนกับท่านเนี่ย เป็นพ่อคนหนึ่งเช่นเดียวกัน ฉะนั้น ความรู้สึกของหลายๆคนที่คิดว่าขาดพ่อไปอาตมาก็เลยนึกถึงบทประพันธ์ ที่เพื่อนสหธรรมิกหรือว่าพระด้วยกันได้แต่งขึ้น เป็นบทประพันธ์บอกว่า พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่นักเฝ้าเลี้ยงลูกรักหนักเอาเบาสู้ ถึงยากลำบากภาคเพียรเอ็นดูพ่อคอยอุ้มชูดูแลห่วงใย พ่อคือดวงใจพ่อให้ทุกสิ่งพ่อให้ความจริงรักยิ่งเกินใคร ให้แสงสว่างให้ทางสดใสให้กำลังใจให้ความเมตตา โอบอ้อมอารีปราณีและใคร่พ่อคือผู้ให้ไม่เคยคิดค่า การกินกันอยู่พ่อเลี้ยงดูมาพ่อให้วิชาปัญญาแก่เรา ทุกอย่างพ่อให้ไม่เคยหวังผลเพื่อลูกทุกคนพ่อทนทุกเศร้า ให้ลูกมีสุขให้ทุกบางเบาพ่อรักลูกเล่ารักเท่าชีวา ลูกจะเทิดทูนพระคุณของพ่อจะไม่ย่อท้อต่อการศึกษา จะไม่ลืมบุญคุณพ่อเลี้ยงมา ลูกขอบูชาพ่อด้วยดวงใจ ฉะนั้นการบูชาบุคคลผู้ที่ควรบูชาเนี่ย โดยเฉพาะพุทธศาสนสุภาษิตที่อาตมาได้ยกขึ้นว่าปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง เป็นบทบทหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในมงคลสูตรเวลาที่พระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนต์ ผู้ที่เป็นประธานนำสวดก็จะกล่าวคำว่าอเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะ ก็จะมีทายกมาจุดเทียน เพื่อทำน้ำมนต์เป็นบทมงคลสูตรก็คือบุคคลได้ลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นมงคลต่อชีวิต สุภาษิตที่ได้กล่าวไว้ก็คือปูชาปูชาจะปูชนียานัง การบูชาบุคคลผู้ที่ควรบูชาถือว่าเป็นมงคลอันอุดม ใครบ้างเป็นบุคคลที่ควรบูชาก็คือบุคคลผู้ที่ให้กำเนิดเกิดเรามา คือบิดามารดา ซึ่งเป็นผู้ที่ผูกพันโดยสายเลือด ขาดไม่ได้ นอกเหนือจากนั้นอีกมีใครบ้างเรานับถือศาสนาพุทธ ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ผู้ที่พร่ำสอนลูกศิษย์อย่างในกรณีของหลวงตานี่ก็คือเป็นครูบาอาจารย์ ที่พร่ำสอนลูกศิษย์ทั้งหลายให้ได้เติบใหญ่มาในทางการศึกษาน้อมนำคำสั่งและก็คำสอนของท่านนี่ไปปรับใช้ เพื่อให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยได้เจริญงอกงามก้าวหน้า ถึงอย่างนั้นก็ดีสิ่งที่หลวงตาได้ฝากไว้ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรามีความรู้มีความเข้าใจเวลาไปฟังพระท่านแสดงธรรมในงานศพ ก็คือสัพเพสังขาราอนิจจาสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลาย ไม่มีตัวตน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามีความรู้มีความเข้าใจ แต่บางทีเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงแก่นของมัน สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง อย่างเทียนส่องธรรมเนี่ยที่จุดโดยคุณพ่อเมื่อกี้ ตอนแรกมันก็เป็นเทียนแท่งที่เต็มอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจุดไปเนี่ยน้ำตาเทียนมันก็ไหลลงเรื่อยๆถ้าปล่อยไว้นานๆไป แท่งของเทียนจะไม่อยู่ แม้แต่เทียนเนี่ยก็แสดงธรรม เปลวเทียนละลายแท่งยังเปล่งแสงอนามภัยชีวิตมาลายไป เหลือสิ่งใดทิ้งไว้แทน หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเทียนที่มันไหม้ไปไหม้ไปเนี่ยมันยังส่องแสงออกมาทำให้เราเนี่ยพอได้มองเห็นบ้าง แต่ชีวิตของคนเราที่มันหมดไปแต่ละวันแต่ละวัน เราจะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานเขาได้เทิดทูนบูชา ฉะนั้นเราก็ต้องฉุกคิดว่าเอ๊ะเวลาที่เราจะเหลืออยู่เนี่ย เราจะทำอะไรเพื่อฝากไว้กับโลก ฝากไว้กับสังคม บางคนไม่ได้คิดคิดว่าคนเราเนี่ยเกิดมาชาติเดียว ก็ต้องสนุกสนานอะไรให้เต็มที่ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะมีความเชื่ออยู่เช่นนั้น แต่ว่าในทัศนะของพุทธศาสนาคนเราเนี่ย ตายไปแล้วถ้ามีเหตุให้เกิดก็จะต้องเกิด ถ้าไม่มีเหตุให้เกิดมันก็จะไม่เกิด เช่นเดียวกันเวลาที่เราจะ ทำนา เหลืออีกระยะเวลาไม่นานเดือนสองเดือนนี่ก็จะได้ลงมือแล้ว ข้าวปลูกข้าวเปลือกที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะไปหว่านในนา ถ้าเอาไปหว่านอยู่ในดินที่มีการไถพรวนมีความซุยมีความร่วนเหมาะสมอากาศอบอ้าวได้มีฝนตกลงมาบ้าง ข้าวเปลือกเหล่านั้นก็จะงอกมาเป็นต้นกล้า นั่นคือมีเหตุให้เกิดมันก็จะเกิด ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยถ้ามันมีเชื้ออยู่เนี่ยมีความโลภความโกรธความหลง มีกิเลสทั้งหลายทั้งปวงซึ่งรากเหง้าก็คืออวิชชา มันก็ต้องเกิด แต่ในกรณีที่ไม่เกิดล่ะ เวลาที่เราไปงานศพ ก็จะมีการคั่วข้าว ข้าวเปลือกที่บ้านเราเรียกว่าข้าวตอกแตกนะ ก็เป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่งเวลาเราหว่านลงไปเนี่ยลงดินก็ดีลงพื้นซีเมนต์ก็ดีพื้น ยางมะตอยก็ดียังไงมันก็ไม่เกิด ก็เพราะว่าไม่มีเหตุให้เกิดคือยางเหนียวในเมล็ดพืชเนี่ยมันหายไปแล้ว ก็เปรียบเสมือนกับพระโยคาวจรพระคุณเจ้าทั้งหลายที่ มีความ ภาคเพียรวิริยะอุตสาหะปฏิบัติธรรม จนหลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพานก็จะไม่เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ในกรณีของหลวงตาเนี่ยเราก็ไม่เห็นเหมือนกับเทียนเนี่ยถ้าเวลามันดับ คนทั้งหลายตายไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครทราบแล้วแต่กรรมที่ตัวเองสร้างเอาไว้ คนสร้างกรรมดี ก็จะไปอุบัติในสุคติภพ ก็มีมนุษย์ สวรรค์ชั้นพรหม ถ้าคนทำไม่ดีทำบาปไว้เยอะก็จะไปอุบัติในอบายภูมินรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย เหล่านี้เป็นต้น แต่อย่างน้อยที่สุดเรามีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีชั้นที่หนึ่ง โชคดีชั้นที่สองก็คือมีโอกาสพบพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนานี่ที่ยังลึกอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ลองหลับตานึกภาพดูว่าถ้าดินแดนของเราเนี่ยไม่ใช่ดินแดนพระพุทธศาสนา ความอบอุ่นความรู้สึกสงบในจิตในใจหรือว่าสิ่งที่จะมายึดเหนี่ยวเรา ทำให้เรามีความสบายใจเนี่ย มันจะมีหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นความผูกพันส่วนนี้บางทีบางครั้ง เราก็ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากเกินไป เรามีความโศกเศร้าเสียใจในสิ่งที่พลัดพรากก็คือองค์ของหลวงปู่นี่ท่านก็ มรณภาพไปแล้วแต่ในระยะเวลาหนึ่ง เราก็เข้าใจในสรรพสิ่งว่า มันแค่เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางแล้วก็แตกสลายไปในที่สุด ถ้าหากว่าเราสามารถเข้าถึงธรรมะได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นในโอกาสที่เรามาร่วม ในงานบำเพ็ญกุศลศพอุทิศถวายท่าน เราก็ปฏิบัติบูชา คือลงมือปฏิบัติในสิ่งที่หลวงตาท่านพร่ำสอนนั่นแหละ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เนี่ยเกิดความรู้สึกสบายใจถ้าหากว่าท่านรับรู้ หรือว่ารับทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ตาม เอาละวันนี้อาตมาใช้เวลาชี้แจงแสดงธรรม เป็นเวลาพอสมควร ยี่สิบสอง นาทีก็ขอ อนุโมทนาชื่นชมในสิ่งที่ญาติโยมสาธุชน แล้วก็สิ่งที่พระคุณเจ้าได้ร่วมกันคนละไม้คนละมือ ในการบำเพ็ญกุศลศพอุทิศให้กับ หลวงปู่พระมหาชนินทร์ชวรปญฺโญท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ทั้งหมดในพระพุทธศาสนาโดยมีองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธที่สูงล้ำคุณพระธรรมที่สูงส่งและคุณพระสงฆ์ที่ว่างโล่งโปร่งเย็น และบุญกุศลต่างๆที่คณะสงฆ์ญาติโยมสาธุชนได้ทำบุญอุทิศถวายให้กับหลวงปู่พระมหาชนินทร์ชวนะปัญโญ เพื่อให้ท่านได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีและก็ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่เจริญด้วย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติดังแสดงมาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ อาจารย์พระครูเกษตรสราภิรักษ์ ก็เป็นเจ้าภาพบุญอันต่างๆมากมาย ภาพอริยบทภาพใหญ่ที่เป็นโปสเตอร์พร้อมฐานรองรับที่อยู่บริเวณรายรอบ อาจารย์ก็เป็นเจ้าภาพทั้งสิ้นนะครับ ภาพอริยบทของหลวงตาที่อยู่ด้านหน้าด้านหลังนี่นะครับก็แล้วก็ฐานรองด้วย ก็เรียนเชิญเจ้าภาพถวายปัจจัย ถวายการเทศนะครับคุณพ่อวิเชียรศรีกลับจาก อำเภอเกษตรวิสัยครับเชิญครับ คุณพ่อวิเชียรศรีกลับพร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพถวายการเทศนะครับ อาจารย์พระครูเกษตรสราภิรักษ์นะครับ เจ้าวาด Watsakate อำเภอเกษตรวิสัยองค์แสดงธรรมแล้วก็
มื้อหนึ่งเนี่ยมันหมดที่บ้านทั้งตัว
เป็นเจ้าภาพภาพอริยบท
หมู่ยายสมหมู่แม่ครัวนี่
อันสง่างามของหลวงตาที่เป็นภาพ
ให้เราไปงับอยู่
ใหญ่ ที่อยู่บริเวณรายรอบนะครับ
จ้ะ จ้ะครับ ตาย
พระครูสุพงษ์ธรรมวงศ์ก็ไปตามครับคุณพ่ออยู่ก่อนนะครับคุณพ่อครับ
เทวนาปัจมา
พ่อพ่อพ่ออยู่ก่อน พ่อนั่งตรงนั้นก่อน เดี๋ยวนั่งก่อนนะครับนั่งก่อนครับ เดี๋ยวนะครับ